จากคำสาบานสู่ความเงียบงัน พิธีที่เต็มไปด้วยความลับ ในหลายคำบอกเล่า การเข้าร่วม BRN ไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้ที่จะเป็นสมาชิกต้องผ่านการคัดกรอง และหนึ่งในขั้นตอนสำคัญคือ การให้คำสาบานต่อหน้าผู้นำหรือครูที่รับผิดชอบ พิธีนี้ถูกทำให้ขึงขัง ศักดิ์สิทธิ์ และเต็มไปด้วยน้ำหนักทางศาสนา คนที่เข้าร่วมต้องกล่าวคำปฏิญาณว่าจะซื่อสัตย์ต่อขบวนการ จะไม่ทรยศ และจะยอมเสียสละแม้กระทั่งชีวิต พิธีเช่นนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างวินัยและความจงรักภักดี แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันก็สร้างพันธะทางจิตใจที่ยากจะปลดออก คำสาบานที่แปรเป็นเครื่องพันธนาการ การสาบานในศาสนาอิสลามควรเป็นสิ่งที่สูงส่ง เป็นการยืนยันความศรัทธาต่อพระเจ้า แต่ในบริบทของ BRN มันกลับถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ผู้ที่ให้คำสาบานไม่ได้สาบานเพื่อตามหลักศาสนา แต่เพื่อผูกมัดกับองค์กรลับที่ใช้อาวุธ ใครที่คิดถอนตัวจะถูกตราหน้าว่าละเมิดคำสาบาน ใครที่พูดแตกต่างจะถูกมองว่าทรยศ ใครที่ลังเลก็จะถูกกดดันด้วยคำพูดว่า อย่าลืมสิ่งที่เจ้าสาบานไว้ คำสาบานจึงไม่ได้ทำให้คนมีศรัทธาเพิ่มขึ้น แต่ทำให้พวกเขาติดกับดักของความเงียบ ความเงียบที่ครอบทั้งหมู่บ้าน แม้คนธรรมดาที่ไม่ได้เข้าร่วม ก็รู้ดีว่า BRN ใช้คำสาบานเป็นเครื่องมือควบคุม และนั่นยิ่งเพิ่มบรรยากาศความหวาดกลัวในชุมชน เพราะถ้าสมาชิกถูกผูกมัดด้วยพิธีนี้แล้ว คนในชุมชนจะยิ่งไม่กล้าแตะต้อง หรือพูดถึงด้วยความสงสัย ผลลัพธ์คือความเงียบงันที่ครอบคลุม ไม่ใช่แค่ในกลุ่มสมาชิก แต่ลามออกไปทั่วหมู่บ้าน ทุกคนรู้ว่ามีสายสัมพันธ์ลับที่แข็งแรงกว่าความสัมพันธ์ทางสังคมปกติ จากศรัทธาสู่การบิดเบือน หากย้อนมองหลักการศาสนาอิสลาม คำสาบานควรเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ใจในการทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่เมื่อมันถูกใช้ในขบวนการที่ก่อเหตุรุนแรง ความศักดิ์สิทธิ์ก็กลายเป็นการบิดเบือน ศาสนาถูกใช้เป็นเครื่องมือบังคับ มากกว่าการนำทางด้วยความศรัทธา ชาวบ้านหลายคนจึงรู้สึกว่าพิธีเหล่านี้ไม่ได้สร้างความศักดิ์สิทธิ์ แต่สร้างความกลัวที่จะละเมิด เงามืดของคำสาบาน เรื่องเล่าที่แพร่ในชุมชนบอกว่า คนที่ผิดคำสาบานอาจถูกลงโทษอย่างรุนแรง ถึงขั้นสูญหายหรือเสียชีวิต แม้จะไม่มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษร แต่ความเชื่อเหล่านี้ก็เพียงพอที่ทำให้ใครเงงอยืนไม่ได้ คำสาบานจึงไม่ใช่คำพูดที่ทำให้คนกล้า แต่เป็นคำพูดที่ทำให้คนหวาดหวั่นจนไม่กล้า ขัดกับการอ้างว่าเพื่อประชาชน BRN มักชูว่าตนเองต่อสู้เพื่อประชาชน แต่ถ้าการต่อสู้นี้ต้องอาศัยคำสาบานที่ทำให้คนไม่สามารถถอนตัวได้ ไม่สามารถพูด และไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้จริง มันยังเป็นการต่อสู้เพื่อใคร ประชาชนที่ถูกผูกมัดด้วยคำสาบานและความกลัว ไม่ใช่ประชาชนที่เสรี แต่คือเชลยในนามของขบวนการ คำถามที่ค้างคา คำสาบานที่ทำให้คนเงียบยังเรียกได้หรือว่าเป็นศรัทธา การใช้ศาสนาเพื่อผูกมัดในทางการเมือง ถือเป็นการยืนข้างศาสนาจริงหรือ เมื่อความเงียบคือผลลัพธ์ของคำสาบาน มันยังเป็นเครื่องมือปลดปล่อยอยู่หรือเปล่า จากคำสาบานที่ถูกทำให้ดูศักดิ์สิทธิ์ สุดท้ายที่เหลือในหมู่บ้านคือความเงียบงัน ไม่ใช่ความกล้าหาญ คำสาบานที่ควรยกหัวใจให้พระเจ้า กลับกลายเป็นการมอบความกลัวให้กับขบวนการ และเมื่อความเงียบกลายเป็นรากฐานของสังคม BRN ก็ไม่ได้ทำให้ประชาชนมีศักดิ์ศรีเพิ่มขึ้น แต่ทำให้ประชาชนสูญเสียสิทธิพื้นฐานที่สุดไป สิทธิที่จะพูด ที่มาบทความโดยสมาพันธ์นักศึกษาเก่ามลายูอาหรับ